ขอความกรุณานิด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับนี่บรรยากาศ ภายในวัดนะครับพี่น้องครับลานจอดรถครับผม นี่ฮะกว้างขวางอยู่ครับพี่น้อง
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างนะครับประสานให้ด้วยนะครับเพราะว่า
นี่ครับ
จุดจำหน่ายบัตรนะครับจะเป็นไฟประดับ
นี่ครับ
เป็นไฟประดับ แต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าไฟยังไม่เปิดนะครับไฟยังไม่เปิดไม่ทราบว่าเสียบตรงจุดไหนต่อจากจุดไหนมานะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ ขอความกรุณานิดนึงนะครับ มาต่อไฟให้ด้วยนะครับต่อไฟให้ด้วยขอบคุณมากครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับที่อยู่ทางด้านในนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งเราจะเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับเราจะเคลียร์ทั้งหมดก่อนเคลียร์พื้นที่ออกทั้งหมดก่อน หลังจากนั้นเราถึงจะมีการจำหน่าย ขายตั๋วนะครับ เราถึงจะมีการจำหน่ายขายตั๋ว ผู้ที่จับจองพื้นที่ไว้แล้วนะครับก็
นี่ครับบริเวณหน้างานครับพี่น้องครับผม
จองได้นะครับแต่ว่า พอถึงเวลานะครับ ก็จะ ให้ออกไปข้างนอกทั้งหมดนะครับให้ออกไปข้างนอกทั้งหมด
คุณยาย คุณยาย
เพราะความเป็นระเบียบนะครับเราก็ เราจะจำหน่ายขายตั๋วแล้วก็ให้พี่น้องได้เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งบัตรนะครับในค่ำคืนนี้ขายที่หน้างาน
สิบห้าไม่มี
เราจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
Mango
ไม่ครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
พี่โซนกินข้าวเย็นกับอะไรอ่ะ
ข้าวผัดหลังเวที
เฉพาะรถครับ
ซื้อไปกินแล้วไหม
เฉพาะรถ
ซื้อไปบ้างหัน
เอามันจะมีสายอยู่ด้านนอก
Mango
มันจะมีสายอยู่ด้านนอกครับ
เขาขายบัตรแล้ว
Mango
เออ
โยง
ซื้ออะไรคะ
ตำซั่วนี่ใช่ถ้วยปะใช่ถ้วยค่ะ
สังกะสีนะครับเสียบไฟ
มีส่วนไหนบ้างคะ
อะไรก็ได้นะครับไฟของ
หาเรื่องเหรอมันมันคิดอยู่ในใจหาเรื่องเหรอ
สายยาวไหมไม่ยาวก็ ไปต่อจาก
นี่ครับผม บรรยากาศ
ด้านหน้าก็ได้
เออ
ตอนนี้ก็ยังมีพี่น้องนะครับที่นำรถเข้ามาจอด
นี่ครับผม บรรยากาศเวลานี้นะครับผมตอนใกล้ๆหกโมงแรงครับพี่น้อง
ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับเพื่อความเป็นระเบียบ
วันนี้เราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
เพื่อความปลอดภัยด้วย นะครับเราจะ จัด ให้เรียบร้อยนะครับโดยมี ทางเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายบริการ
นี่ครับผมพ่อค้าแม่ค้า
คอยให้บริการพี่น้องอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็อยู่ด้านใน
ตะกร้าหิ้วครับพี่น้อง โอ้โห
เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ
อ่า คือเอาเด็กน้อยมานำเหรอ
ครับอยู่โรงเรียนอยู่ครับ
เต้โอ้ยเนาะ
เรียนบ่มีสุเดียง
เอามาช่วยขายดิ ฮะ
ลำบาก
หมดคนละจักบาทแล้วนั่น
มันเป็นร้อยแล้ว
เอามาช่วยขาย ช่วยขายร้านค้านั้นร้านค้านี่
<laughs> เออ
จากเซเว่นก็มันเป็นร้อย
เต้ จับใส่ถังไว้ไหม
ผมอยากเป็นหมอลำนะผมก็อยากมาศึกษาศึกษา
อ๋อคุณพ่ออยากให้เป็นหมอลำเออ นี่ครับ
ทำอะไร นั่งลงมา
พ่อค้าแม่ม่วงมะม่วงถั่วต้ม
เอามานั่งลง
ยังอยู่ขอนแก่นดิ โอ้
อันนั้นด้วยชื่อเกียรติคนนี้อยู่ที่เกียรติอันโยน เรียงว่าโยนเรียงว่า ยาโส มันมาหาเอาผัวท่านนี้มาหาเมียท่านนี้
เต้ เมียสีเกต
มาขายบักม่วงบักทั่วเลยมาได้ท่านนี้
อ๋อสีเกตมาดิแต่มาทางนี้มาขอนแก่น
เออ ที่เกียรติก็ได้ยาโสมันก็จะมาพี่
เออ โอ้ยเนาะ อยากมาเป็นเขยสีกับขอนแก่นเนาะ
เออ
เออเออเออได้มาขายตัวสมใจอยากแล้ว
วันนี้นะครับความคาดหวังของฝ่ายปกครอง
นี่ครับ
น่าจะเป็นนะครับ
อันนี้
ที่สองสาม
ทีมงานขอนแก่นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นทีมงานร้อยเอ็ดเขาก็จะอีกแนวหนึ่งครับผม
น่าจะเป็น
เขาจะมาเป็นคันรถเลยครับพี่น้องเออเป็นตะกร้าเลยครับพี่น้อง
อันนี้มาไผมามั่น
เออนี่ครับ มาไพ่มามัน
เกียรติกันกันนี้ไผนี้มั่นไปเลยเนี่ย
จากคนนี่เป็น เป็นสิบคนด้วยนี่
หมื่นกว่า หมื่นกว่าคน
ค่าหิ้วเท่าไหร่
อันนั้นเพิ่นมาจากแต่กาฬสินธุ์ท่านนั้นกาฬสินธุ์
อ๋อค่าค่าหิ้วจักบาท
ฮะ
ค่าหิ้ว คนละร้อยร้อยสี่สิบเลยทีสองร้อยสี่สิบทีเดียวเปา
เออคนละ คนละสองสามร้อยคนละ
ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสาม้สิบนาทีนะครับเราจะเคลียร์พื้นที่นะครับเราจะมีการเคลียร์พื้นที่ด้านใน
โอ ยเนาะ ปาด
อะไร
นะครับฉะนั้นแล้ว พี่น้องก็เคลียร์พื้นที่ไว้
อันนี้มันหมานเนาะ วันนี้ เอามาหลายๆมะม่วงเอามาจากลูกนี่
ของของท่าน
ม่วงห้าโล
นะครับแล้วก็
โอ้ย
ขอความกรุณานะครับเราจะเคลียร์ออกทั้งหมด
ทีละห้าโลหกโล
เขาบอกว่าบัตรขายได้สี่พันกว่าใบแล้ว
ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
บัตรแข็งอ่ะ สี่พันกว่าใบ
ทุกอย่าง
แล้วพรุ่งนี้ไปใส่พรุ่งนี้งานหลายดิ
เตรียมความพร้อมทั้งหมด ฝ่ายเจ้าหน้าที่ขายบัตรขายตั๋ว
ร้อยเอ็ดนั่น
บ่ไปร้อยเอ็ดจ้าเทื่อ
ตอนนี้ก็ มาถึงที่
ร้อยเอ็ดบ่ได้
เนี่ย
หลาย
ไม่ค่าร้อยเอ็ด
ที่จะคอยให้บริการพี่น้องแล้ว
แมนบ่ ไม่ค่าร้อยเอ็ดดุติ
ซึ่งวันนี้
บ่ดูแต่ว่า
ท่านกำนันปกครองตน
หลาย
เขาหลายดิ
กำนันตำบลดอนหอย
หลายก็ม่วงขอนแก่น
ได้
<laughs> เอา
มอบหมาย
ขอนแก่น
ย่านดิย่านไม่ค่าร้อยเอ็ดดิ
ให้แต่ละท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตามความเหมาะสม
นั่นเนี่ย สวนกันดิ
ฉะนั้นแล้วก็ฝากไปถึงฝ่ายปกครองของเรานะครับร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่สวน
ตอนนี้ถือว่าเป็นการกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่จัดขึ้น
ธรรมดาค้าขาย
ตามวัตถุประสงค์
เออ
เพื่อหารายได้นะครับหลังหักค่าใช้จ่าย
ดีนะรถไม่ค้าร้อยเอ็ดไม่มาเนี่ย
เราจะ มอบทุนนะครับ มอบ ความช่วยเหลือ ให้กับ
เออ เอาสี่คณะแต่ว่าไม่ค่าหลายก็จอบจอบมาขอนแก่นแม่
ผู้ป่วยภาวะพึ่งพิง ผู้ยากไร้นะครับผู้ด้อยโอกาส
มาขอนแก่นเขามาขอนแก่น
ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้พิการ รวมถึง กองทุนฌาปนกิจของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนทั้งสิบห้าหมู่บ้าน ฉะนั้นแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่ง
แมนขอนแก่นอุดรนั่น
ทุกท่าน วันนี้ได้สนุกสนาน
วันนั้นเห็นว่าเล่นเล่นอยู่ที
แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกัน
่ ไอเมืองเลยวันนั้นน่ะในเมืองอุ้ยของขาย
ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ
คนขายดีของขายดีของหิ้วนี่
การอุดหนุนบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็น
บ้านบ้านติดต่อกันนะ
พี่น้องที่
นะครับ
อยู่ตามร้านค้านะครับหรือว่าตามหมู่บ้าน
อันนี้ก็คือทีมงาน
ตามบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับให้การสนับสนุนมา
แม่ค้าหิ้วนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำรีวิวแม่ค้า
จน ประสบผลสำเร็จนะครับจำหน่ายบัตร
ร้อยเอ็ดให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ
สี่พัน บัตรนะครับหมดเกลี้ยง
นี่ครับ
เหลือแต่เฉพาะ
ผู้สาวซ้ำน้อยครับพี่น้อง
ที่จำหน่ายหน้างาน นะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แสดงกันอย่าง
เอ้าหนูน้อยหมวกหมวกขาวเหรอ
เต็มที่ ให้พี่น้องได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่
โอ
นะค้รับฝากผลงานแล้วก็ให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ เผื่อว่าโอกาสต่อไป
นะบรรยากาศ
เราจะได้ ร่วมงานกันอีกนะครับ
มีมี
กวนนะพี่สน
กวนโอ้ย ทุกวันเนี้ยเขาวิ่งได้นี่เขาไม่ไม่ง้อใครด้วย
แล้วเขาไม่เดินด้วยนะทุกวันเนี้ย
เออ หาเรื่องเหรอเราอะ หาเรื่องเด็กดีที่สุดอย่าหาเรื่องคนโตก็ต่อยปาก
เดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยนะครับเข้ามาข้างในเลยนะครับเดี๋ยวตรงจุดที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สังกะสียังไม่ปิดนะครับ
ใช่ไหม หาเรื่องเด็กเด็กด่าไม่เป็นไรหาเรื่องคนโตคนโตก็ต่อยปากเอานะ
เรามีตัวมาขังหมูเลย
ครับคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีสวีดา
ที่หมูมัน อ่า